สวัสดีครับ สำหรับครั้งนี้นะครับ จะเป็นการระบายสีชอล์ก มาฝึกกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราร่างแบบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลงสีพื้นไปก่อนนะครับ ส่วนที่เราใช้ดินสอกันไว้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องระบายสีพื้น ระบายสีแดงลงไปก่อนนะครับ เพราะว่า ภาพนี้เป็นภาพแอปเปิล นะครับ ถึงจะมี สีพื้นก็คือสีแดงนะครับ ลงสีแดงที่มีน้ำหนักอ่อนลงไปก่อนนะครับ พอลงสีพื้นเสร็จนะครับ เราก็ลงพื้นของสีของใบแอปเปิลก่อนนะครับ โดยลงสีพื้นสีเขียวอ่อนนะครับ ให้ลงสีอ่อนก่อน ในทุกครั้งนะครับสำหรับการระบายสี เพื่อเราจะสามารถ ใช้สีที่มีน้ำหนักเข้มทับได้นะครับ ถ้าเราลงน้ำหนักสีเข้มไปก่อน นะครับเผื่อเราแก้ไขหรือเพิ่มเติมจะ ลำบากนะครับ จะแก้ยาก ต่อมาก็ลงสีเข้มครับ คือสีแดงเข้ม ในเทคนิคส่วนหนึ่งก็คือเวลา ลงสีที่เข้มนะครับ ก็กดน้ำหนักลง เพิ่มเข้าไปนิดนึงครับ เพราะว่าส่วนที่เป็นสีนะครับ เป็นพื้นกระดาษนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ไม่เรียบ นะครับ ในส่วนที่เป็นสีเข้มนั้นก็คือ ส่วนที่เป็นเงานะครับ ใช้สีน้ำตาลเข้ามาช่วยนะครับ เนื่องจากสีแดง ยังไม่เข้มพอนะครับ ส่วนที่เป็นเงา จะสังเกตดูว่าสีชอล์กจะมีเศษ ของสีออกมานะครับ ถ้าออกมาเยอะก็ให้ใช้กระดาษ ชำระหรือว่าผ้านะครับ เช็ด ปลายของสีด้วยนะครับ
หลังจากนั้นก็
เพื่อที่จะไม่ให้ไปเลอะสีน้ำตาลนะครับ
ใช้
จากนั้นก็
ระบายตรงก้านของ
ลงน้ำหนักลูกแอปเปิลนะครับ ในส่วนที่เป็นฝั่งที่ไม่โดนแสง หรือว่าก้านของแอปเปิลก็จะ ที่มีสีเข้มออกสีน้ำตาลนะครับ จากนั้นก็ใช้สีขาวนะครับ เกลี่ย เกลี่ยสี แดงที่เป็นขอบนะครับ ขอบของแสง ที่กระทบวัตถุก็คือลูกแอปเปิลผิวแอปเปิลนะครับ ผิวแอปเปิลจะมี ผิวเรียบมันนะครับ เมื่อโดนแสง ก็จะ มีแสงสะท้อนนะครับ ถึงถึงเป็นสีขาว ครับใช้สีขาวทับได้ จะมีบางส่วนที่เป็น สีขาวโดนแสงผิวของแอปเปิลนะครับ อาจจะมีขาวเข้ม
ต่อมาก็ใช้ดินสอนะครับ
สีขาวนะครับ ดินสอ อี อี นะครับ ที่มีความเข้มมาก นะครับ ตัดเส้นเพื่อให้ภาพคมชัดขึ้น เพื่อให้ภาพมีความน่าสนใจขึ้นนะครับ ในส่วนที่เป็นเงา ขอบใบ ตรงก้านใบอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดส่วนต่างๆ เพราะลูกแอปเปิลนะครับ จะมีส่วนลึก ส่วนเว้านะครับ แสงเงาก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ จากนั้นก็ลง เงานะครับ เงาที่พื้นใต้ลูกแอปเปิลนะครับ โดย ลงสีเทา สีเทาไปก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้สีดำ ลงทับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการไล่น้ำหนัก เพราะว่าเงาในบางส่วน ที่ อยู่ใกล้วัตถุจะเข้มนะครับ นะครับ ในส่วนที่ลงสีดำตรงนี้นะครับ ระวังอย่าให้โดนส่วนของผิวแอปเปิลนะครับ จากนี้เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ